Motion Garage วันศุกร์ฝนตก เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้ เราทำอะไรบ้างสำหรับวันศุกร์วันนี้รถเยอะพอสมควรนะครับ เข้ามาดูกันปะ นี่ครับ บี เอ็ม Benz บี เอ็ม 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 จริงๆเราถนัดห้าแบรนด์นะ แต่วันนี้ บี เอ็ม เยอะ เดี๋ยวไปดูคันแรกวันนี้เขาทำอะไรกันบ้าง อันนี้ สี่สามศูนย์ มาใส่อินเตอร์ Wagner นะครับใส่เสร็จแล้ว แล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนของเหลวต่างๆ service แล้วก็มาอัปเดตไฟล์ เพราะว่าจูนไปให้แล้วตั้งแต่ปีสองปีที่แล้ว แล้ววันนี้มาเติมของแต่งเป็นอินเตอร์คูลเลอร์ Wagner แล้วก็ใส่ Matic Cola ลกๆหน่อยนะวันนี้แม่บ้านลาถูกหวยไปแสนหนึ่ง อันนี้ แซด สี่ สามห้า ไอ เพิ่งไปวัด dyno มาเดี๋ยวมาทายกันเท่าไหร่ บอกเลยว่าห้าร้อยม้า รู้ทำอะไรกันอยู่ก็มา service ของเหลวต่างๆ แล้วก็ เก็บรายละเอียดนิดหน่อย อ่ะ ช่างหายหมด ฮัลโหลทำอะไรวันนี้
เปลี่ยนน้ำว่าน้ำครับพี่น้ำมันเกียร์
เปลี่ยนของเหลว
เหลว
น้ำหม้อน้ำน้ำมันเกียร์
ท่อ housing เก่าเป็นพลาสติกมันแตก
ท่อแตก
เกียร์
แตก เรียบร้อย เราก็ service ได้หมดแล้ว ของแต่งกูมือเลอะด้วยมึงมาดีเลยเป็นของแต่งกูไม่จับเลอะ โอเคคันนี้ ห้าร้อยม้า เดี๋ยวมา full review กันอีกทีหนึ่ง อันนี้ก็ post service ดูเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเรียบร้อยแล้ว service เดี๋ยวรอ detailing แล้วก็เปลี่ยนยางเปลี่ยนล้อแม็กซ่อมล้อแม็กเราทำหมดแล้วเดี๋ยวนี้ เอ็ม สอง เดี๋ยวมาดูกันว่า เปลี่ยนปั๊มไฮแล้วก็ mission เรา สี่ร้อยห้าสิบ ม้า stage สอง ท่อ Akrapovic เตอร์ Wagner จะได้ไหม ไปดูกันอีกทีหนึ่ง ครับ อันนี้รถลูกค้าจูนกับเราไปเมื่อสองปีที่แล้ว วันนี้มา up stage สอง เดี๋ยวลูกพี่ออฟเก็บ data log ทุกอย่างเก็บรายละเอียด เพราะว่าเดี๋ยวต้องมานั่งดูด้วยว่า รถมีปัญหาอะไรหรือเปล่า ตามมาดู เดี๋ยวต้อง เช็ครั่ว เช็ครั่ว เช็คระบบคอมพิวเตอร์ให้หมด พร้อม up stage สองเข้าไป หัวทงหัวเทียนถอดออกมาดูให้หมด ก็อย่างที่บอก Motion ไม่ใช่แต่ทำรถแรงอย่างเดียวก็คือเราละเอียดด้วยนะครับผม คันนี้รอทำไฟล์ใหม่ mission เราก็ สี่ร้อย ม้าเหมือนกัน น่าจะเสร็จภายในอาทิตย์นี้ นะ วันนี้น่าจะมีประมาณนี้เปล่า กำลัง ประมาณนี้ก็ จบวันศุกร์ของ Motion Garage กับ ร้านลกๆแม่บ้านไม่มาถูกหวย นะครับเดี๋ยวติดตามกันไปต่อไป